จะถอยได้หรือเปล่า ติดแมคโครด้วย ติดเทรลเลอร์ด้วย จะถอยได้ไหมนี่ นี่ก็ จะให้ เจ้าป๊อก เอากลับบ้านนะคะ ไปนอนที่บ้านเจ้าป๊อกแล้วก็เช้าเจ้าป๊อกไปขึ้นของนะคะ เอฟ ซี เจอกันก็ทักทายกันได้นะคะ ก็เป่ากรอง ผ่านมาแต่ว่าไม่ได้ล้างนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ไปก็คลุกแป้งเหมือนเดิม เดี๋ยวไปให้ขึ้นมันเสร็จก่อนเดี๋ยวให้เจ้าป๊อกไปล้างเอาอยู่ที่นู่นเอา ถอยได้ไหมเนาะ ถอยไปทางไหนเนี่ย อืม เอาค่ะ เจ้านำเงินเราก็จะ ไป จอดอยู่นู่นแหละค่ะ บุแกรงค่ะ บ้านกระป๊อก อืม โอ้ยคนคน ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย มีฝีมือหรือเปล่า โอ้ ช่างเอียว สายดัน สายมุทะลุดุดันเอา โย ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นะ ไม่ได้ โยกไม่โยกไม่ โอ้ ช่างเอียว อืม เนี่ย จะถอยเอาหน้าออกไป ทางนี้นะคะ ทางขวามือ ได้หรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ เลยไปเลย ไปไปไป อ๋อได้แล้วได้แล้ว นั่นเสาเสาเสาธงมันบิดต้องบิดเอาเองใหม่พรุ่งนี้ น่ะได้แล้วค่ะ มันนั่นโดนไอ้นั่นแล้วมันล้มลงไปทางนู้น
ปาดในตรงคันเร่งด้วยเด้อเอาคัตเตอร์ปาดด้วย
เขาจะไปนอนอยู่จอมพระนะคะคืนนี้เจ้าน้ำเงินเรา จะไปนอนอยู่จอมพระ
เออนั่นแหละ
แล้วก็เช้าเขาก็จะไปขึ้น มันนะคะอยู่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะคะ ปลายทางก็นครหลวงนั่นแหละจ้ะ ก็เจอกันก็ทักทายกันได้ค่ะ เอฟ ซี ก็เรียบแล้วก็และแล้วก็ถอยเรียบร้อยนะคะ
ตีนนั่นน่ะ ไอ้กันไกลอ่ะ
ไป ไป
พูดแต่ตาเลยอ่ะ ตรงใหม่ ตรงใหม่รัชดา
อืม นี่เสบตามาก เอฟ ซี ชอบถามว่านี่เนี่ยไฟข้างหน้านี่ก็ใช้ได้จริงนะคะใช้ได้จริงๆนี่แบบนี้เลย อย่างนี้เลยพี่แปบพี่แปบอยู่เนี่ย ไฟด้านบนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะซ้ายสุดกับขวาสุดนะคะเพราะว่ามันขาดเนาะนั้นแล้วก็เลยสั่งมาใหม่สีมันไม่เหมือน สีมันไม่เหมือนกัน ยังไม่ได้สั่งใหม่นะคะก็ใช้ไปก่อนเนาะ ใช้ได้นะคะมันก็ใช้ไปก่อน อ๋อ ก็จะไปซื้อใหม่อยู่ยังไม่ได้ซื้อใหม่ กันไกลก็ได้ อะไร
โอ้ใส่พื้น ที่เอาแต่เดินต่างเอา
อ๋อเอาไปเก็บไปใช้นั่นแหละ
เอาไปวะเดี๋ยวคอยไปซื้อใหม่
โอเบ็ด
แบบจริงอ่ะ
อันนี้มันรุ่นเก่าตัวใช้หัวชาร์จรุ่นเก่าอันเนี้ยมันหนัก
หนักจน
รุ่นเก่าแล้วรุ่นใหม่มันเบา
หนักหัว หาช่วยก่อน
ไปแล้วค่ะ เขาก็จะ
สปอตไลท์เด้อ
สปอตไลท์ตรงไหน นี่ก็เปลี่ยนยางนะคะ ตัวแม่ครบหมดแล้วเนี่ย โอ้ก็ต้องไล่เก็บค่ะ ตอนนี้ก็เป็นยางตัวใหม่ละ แสนโล แสนกว่าแล้วตอนเนี้ย ไปเลย ไปแล้วค่ะ ไปนอนจอมพระ <laughs> อาจจะปอก ดู ยังไม่นอนอีก
เออลุงเอียวอ่ะลุง
ยังไม่นอนอีก ดูเขามาถ่ายรูป มาถ่ายรูป มาดู
เออยังเลย
โนนโนนโนนไปแล้วค่ะ
เออสวัสดีลุงเอียวเนี่ย
ไปเลย
เออ
ไปนอน
เออ
ไปนอน
ถึงไหนจะนอน
ยังเออเอียวละทุบไปแล้วลุงเอียวไปแล้ว
แล้ว
<laughs>
เออ
ไปยัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนู่นนู่น เออ นู่น นู่น ไปแล้วนู่น เออไปบ้านนะบาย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 ลุงเอียวกัน เออบาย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 ไปเองกัน
bye bye ครับ ไปนอนไปนอน ตัวเล็กยังไม่หลับเลยเนี่ย ดูตัวเล็กยังไม่หลับเลยเนี่ย
ยังไม่หลับเลยยังดูรถ
ยังออกมาดูรถ
เยอะเลยเอียวแล้ว
ได้ยินเสียงรถออกมาดูรถ เอ้า เอฟ ซี นี่ก็ ไปแล้วค่ะ เจ้าน้ำเงินเขาไปนอนอยู่จอมพระ พรุ่งนี้เขาก็ไปขึ้นงานต่อ เราก็กลับบ้าน
แล้วก็ รถแมคโคร
ไปนอนไปนอนดู
มีรถไถ
นี่ก็
ไฟโซล่าเซลล์
รถไถลากเทรลเลอร์แมคโครก็จอดอยู่นี่ เอ้า เอา
ยังไม่ได้เอาอันนี้ไปล้างซีเลย เปลี่ยนใบ
เออเอาไปค่ะ เอฟ ซี
เท่า
กลับบ้านอาบน้ำนอนเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย